อือหือ สวย เฮ้ยทาจิตายเนี่ย สวย ตายตัว ฮู้ เอา เรียบร้อย โป๊ก โอ้โห จริงปะเนี่ย อันแน่ โอ้โห มันออกทางนี้ เอา ฮู้ โอ้โห มึงเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้กูกดนะ แต่แม่งกดไม่ไป ดีนะ ฟอเรนไม่รู้ตำแหน่งกู รู้แล้ว มันรู้แล้วครับ มันมาหาแล้วเนี่ย มันมาหา แล้วมันก็ตายแล้ว
Turn the heat up.
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไง มาดิ มาดิ ซิลมาด้วย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เพื่อน
This is going to be
อือหือ สวย เฮ้ย ทาจิตายเนี่ย สวย พอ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  คุมมังกรเล็ก โหมันมาแล้วว่ะ กูไม่ไหวแล้ว สวย วาร์ปดีกว่าวะ ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ขอคลิปกูหน่อยดิ โอ้โห มาดีแข่งกันโป๊กปะล่ะ เราต้องไปเอาเวฟกลางนะ เพราะว่า เวฟบนโดนแย่งไป เดี๋ยวจะไม่เกิดเอานะ
I'll set the world ablaze.
เรียบร้อยด้านล่าง เดี๋ยวเลทเกมรู้เรื่อง โอ้โห นี่รู้เรื่องกว่า มึงจะรีบอะไรขนาดนั้นเล่า อืม เอาดิ แล้วกูโดนอะไรวะเนี่ย กูเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้ ลิเลียน่าอยู่พุ่มเรียบร้อยเจอแล้ว ตายโอ้โห เชี่ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยไม่มีมานาแล้วเล่นเลย สวยสวยตายตาย เสียดายว่ะไอ้เหี้ยเป้าเอียง ทาจิรอดไปได้ไงวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูจะตายเอา ไม่ไหว ต้องปล่อยว่ะ อ้าวตายนั่นน่ะ โหแต่ป้อมเหลือเลือดนิดเดียว
I'll set the world ablaze.
โห เคลียร์ได้เคลียร์ได้ อืม อื้อหือ ใจเย็น
Turn the heat up.
ยังไง แจ๊ะโอ้โหขอสักแจ๊ะก็ไม่ได้ ตายต่อ ฮู้ เอา เกือบ ตายซะมึงอะ เรียบร้อย รอด ยังไงล่ะมึงอะโอ้โห เดี๋ยวโดนสวนวะ ตายซะ โอ้ยไม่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  เรียบร้อย ซิลมาซิลมา เคลียร์ทุกที่เลยนะทุกที่เลย เคลียร์ได้เคลียร์ได้สวย กูรีหน่อยเพื่อนกูรีก่อน ไม่อยู่นะกูไม่อยู่นะ ได้โอมิอาร์มมาแล้วฮะ
Burn, baby, burn.
อ้าวอ้าวอ้าว อุ๊ย อื้อหือ
Line 'em up.
เฮ้ย เรียบร้อย
Yeah, I'm on fire!
โป๊ก โอ้โห จริงปะเนี่ย
Turn the heat up.
โอ้มีอาร์มมาละ ออกดาบเฟลิตทูธไปเลยดีกว่าปะ อันแน่ โอ้โหมันออกทางนี้ อ้าว ฮู้ โอ้โหมึงเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้กูกดนะแต่แม่งกดไม่ไป แล้วอะไรวะนะ อ้าวอ้าวโอ้โหดูมันดิ หูดูดสวย แต่ ตายไปดิ ไม่ตายให้มันรู้ไปกูกดทุก skill เลยเมื่อกี้ อะไรครับเจ้านาย ระวังระวัง เฮ้ยต้องหนีเพื่อนมึงสู้ไม่ได้ ไม่ถึงไม่ถึง กูไม่ถึง ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วออกมาก่อนออกมาก่อน
I'll set the world ablaze.
เฮ้ยแล้วกูแหลกดูจังวะเฮ้ย ดู เอฟ พี เอส ดีโอ้โหตกลงมาสามสิบเก้า ตายกู มึงฆ่าใครมึงฆ่าใคร มึงฆ่าใคร ไม่ไหวไม่ไหว แปะ อ้าว เรียบร้อย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อีฟอร์เรนน่ะตัวดีเลยเนี่ยกูไม่กล้าเข้าใกล้แล้ว ระวังระวังระวังกูเนี่ยระวัง โหโดนปิดเพื่อนโดนปิดโดนปิดโดนปิด กูต้องว้าเพื่อนกูไม่เดินนะกูไม่เดินนะ ต้องเล่นว่ะ อันแน่ อุ้ย แล้วทำไมกูออกมาคนเดียวงี้อ่ะ ดีนะฟอร์เรนไม่รู้ตำแหน่งกูรู้แล้ว มันรู้แล้วครับ มันมาหาแล้วเนี่ยมันมาหาแล้วมันก็ตายแล้ว อ่อนสลอดนี่คือพลังแห่งความแค้น จริงๆกูไม่ได้ตั้งใจฆ่ามึงหรอกอยู่ดีๆกูวิ่งมาหากระสุนกู แจ๊ะหนึ่งดิโอ้โหหนีทำไม ขอยิงหน่อย จบแล้ว โอเค โอ้โหเกมนี้กูโดนฟอร์เรนทั้งเกมเลยมั้งเนี่ย ไม่ทั้งเกมหรอกแต่เจอทีไรกูก็ดุ้งทุกทีอ่ะ